วันนี้นะครับผมมาทำงานนะครับ แต่จะบอกว่าผมไม่ได้ทำ YouTube อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ผมทำยามเป็นยามเออเฝ้าตุ๊กตานะครับ อืมครับ เกม Five Nights at Freddy's ครับ มาเล่นเริ่มเล่นเลยครับ ไม่พูดละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร อันนี้เรื่องเอาเองนะครับ ผมอ่านไม่ออก แต่เรื่องย่อก็คือให้มาเฝ้าร้านครับ แล้วต้องอยู่ให้ถึงตอนเช้าครับ นี่จะมีพวกสามตัวครับ เฟรดดี้ ชิกาบอนนี่นะครับ ซึ่งผมเคยเล่นละ อันนี้ก็ ฟ็อกซี่ครับ ก็เคยเล่นแล้วครับ อืม ยากอะไรวะ ไม่มีเกม เกม <coughs> อยากเปลี่ยนสไตล์ครับมาเล่นเกมผี อันนี้น่าจะเป็น Purple Guy ครับ เขาก็มาบอกข้อมูลนะครับ ซึ่งผมแปลไม่ได้ กดข้ามเลย เขาก็มาบอกข้อมูลนะครับ ซึ่งผมแปลไม่ได้ กดข้ามเลย จะว่าอะไรอย่างงี้ อยู่ถึงตอนเช้าครับ เออ มาเลยนะครับ อันนี้ Easter egg นะครับ สำหรับคนเล่นเกมนี้ มันสามารถบีบจมูกได้ครับ ผมไม่กลัวนะ เพราะว่าผมก็เล่นค่อนข้างบ่อย เกมผี เกม เกมนี้แหละ คือผมแรกๆ ผมเล่นแรกๆเลย คือเกมนี้แหละ นี่ครับ ก็เล่นได้นะ ไปเล่นได้ ก็ ก็สนุกอยู่นะ คืนแรกจะไม่มีอะไรนะครับ คืนแรก ผมจะเล่นทั้งหมด สามคืนนะ เพราะว่าคืนที่สามมันค่อนข้างโหดอยู่ โอ้ร้อน เออ จะสงกรานต์นะครับ ผมลงคลิปน่าจะวันพุธนะ น่าจะถึงสงกรานต์พอดี เอ้ย ไม่ใช่ดิ สงกรานต์วันพฤหัส ก็จากนั้นก็ไม่ค่อยลงคลิปนะ เพราะว่า เพราะว่าสงกรานต์ครับ ก็ให้ทุกคนไปสนุกสนานครับ นี้มันมีทั้งหมดถึงหกเลขเนี้ยถึงเลขหกประมาณใช้เวลาชีวิตจริงน่าจะประมาณเจ็ดนาทีครับ เพราะนั้นคลิปนี้มันจะใช้เวลาทั้งหมดสิบสี่นาที เพราะว่าผมจะเล่นสองคืน เนี่ย คืนแรกไม่มีอะไรครับ คืนแรก มันยากคืนที่สองนี่แหละ ยากยากจริง นะครับ นี่ครับ ถ้ามันเริ่มขยับมันก็จะซ่าๆอย่างเงี้ยครับ โอ้ย น่ากลัวว่ะ คือชิกะเราไม่ต้องไปมองครับ ชิกะจะมาฝั่งนี้นะ อันนี้บอนนี่ตัวสีม่วงครับ เราเน้นฝั่งนี้นะ เพราะว่าฝั่งนี้มันค่อนข้างมาฝั่งนี้บ่อยกว่านะ เออ นี่ครับ เห็นไหม หายไปตัวนึงแล้วเนี่ย มันมาที่แคมป์หนึ่งนะครับ นี่นะ เกมค่อนข้างเนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะ มันฆาตกรฆ่าเด็กครับ ฆ่าเด็กจับ จับ เออ ยัด ยัดหุ่น คนที่ติดเกมแรกๆน่าจะรู้จักเกมนี้นะ สนุกมาก แล้วก็เนี่ยครับ หายไปแล้ว โอ้ ไม่ไม่ น่ากลัวอยู่นะ นี่ครับ โอ้ ชิบหายแล้วครับ โอ้ร้อนๆเลยครับร้อนๆร้อนๆเลยจังหวะนี้ เฮ้ยปิดปิดอันนี้คือพลังงานนะครับถ้ามันหมดก็คือหมดครับ อันนี้ชิกะครับมันมาไอ้ไก่อะเออ
K F C and
เหี้ยใช่ป่าวะเอ้ยไอ้เหี้ย เนี่ยครับมันมาข้างๆห้องแล้วครับเห็นไหมข้างๆห้องเราก็คือถ้ามันหายไป นี่แหละ เชี่ยไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ย อันนี้มาเอออยู่ตรงนี้ครับอ๋อไม่ต้องห่วงครับมัน เรารู้ทิศทางมัน ไม่ต้องห่วงครับ เห็นไหมไอ้ตัวนี้จะเดินบ่อยอยู่นะไอ้ไก่ไม่เคยเดินครับเอาแม่งเดินละ โอ้ชิบชิบหายละชิบหาย มาสักทีดีวะไอ้เหี้ยทำไมมันยากวะ อ๋อไก่เนี่ยครับ กระต่ายเนี่ยนะกระต่าย นี่ครับปิด เราก็ต้องบริโภคพลังงานให้ดีครับ แดกพลังงานให้ให้ดีนะครับ นี่ไก่ครับ หายไปยัง ยังนะครับเห็นไหมเห็นเงาไหมเออเห็นอยู่ไม่ได้ตาบอดครับโอเค ไก่ไก่ หายไปแล้วมั้งยัง อันนี้อะไรไม่รู้เออดูเอา ยังไม่หายนะครับโอ้โหนานแต่ไม่เลยแล้วผมน่าจะผ่านละโอเคไปละ ไก่เนี่ยครับไก่นี่เอามันมาทางเดินทางที่สองแล้ว น่าจะผ่านแล้วมั้ง นี่ครับถ้ามันหายไปเรารีบปิดประตูฝั่งซ้ายเลย ไอ้แค่นี้วิ่งโคตรเร็วครับ ตั้งใจเล่นก่อนเฮ้ยผมไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้นะ โอเคผ่านนะครับนี่ ชิวๆครับ ต่อไปครับคืนที่สองครับ ซึ่งมันจะเดินเร็วกว่าปกติครับ ดูนะ ยังไม่ถึงตอนนั้นสองคืนใช่ไหมกว่ากว่ามันจะถึง ครั้งนี้มันเริ่มเลย รอก่อนนะผมไม่ได้ขี้โม้นะคือมันเร็วขึ้นจริงๆ
Hmm.
อันนี้เราไม่ต้องรับกันนะ ผมว่าขยับละ จริงด้วยสองตัวชิบหายแล้วครับ ไก่อยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยเร็วชิบหาย เฮ้ย เร็วไปปะวะ เราเน้นดูตรงนี้นะ เหี้ยยังไว ถ้ามันหายไปก็ก็เตรียมปิดโอ้ยพลังงาน ดูห้องข้างก็ได้ครับ ที่มันจะมานะ หายไปละ เฮีย ตัวเฮียอะไรวะแม่ง เดินอยู่นั่นแหละ อ่า มาละ ยังยัง โอ้ยเฮีย อันนี้ผมระแวงนะ ระแวงชิบหายเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหว จะ อุ้ย ชิบหายครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นเฟรดดี้ไหม จะ อ๋อ มาแล้ว อ๋อ ชิบหายแม่งเอ้ย น่ากลัว นี่ครับ เฟรดดี้ครับ ถ้า ถ้าหน้ามันหายไปแสดงว่ามันจะมี Golden Freddy มาครับ ซึ่งการแก้ก็คือ ก็คือเปิดขึ้นมาครับ มันก็จะหายไป ยังไม่หาย ชิกะ ชิกะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ครับ ฟ็อกซี่ก็เริ่มมาแล้ว โอ้ ชิบหายแล้วครับ บีบ บีบที่หนึ่ง บีบที่หนึ่ง อืม แกเครียดครับ แกเครียด ผมว่า ทำไมมันยากวะ ในมือถือไม่เห็นยากขนาดนี้นะ ผม ผมเล่นบ่อยนะ นี่ไง เดินมาละ อันนี้ก็น่าจะไปนะ โอเคไปละ ต่อไปมาดูชิกะ โอเค มันนี่อยู่ตรงนี้ ชิกะอยู่ตรงนี้ ผมว่ามัน จริงๆนะ น่ากลัวว่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ เอาวาร์ปมาละ เหี้ยเอ้ย ถ้าผมดุ้งนี่คือแบบ หัวใจวายตาย ตรงไหนแล้ววะ อ้าว ชิบหาย ผมว่า ชิกะ ผมว่าฝั่ง หวยเฮ้ย แม่งน่ากลัว เชี่ยน่ากลัวกว่าที่คิด โอ้ย อันนี้ อันนี้คือสเต็ป คนขี้ขลาดครับ อันนี้ชิกะคือกำลังจะมาละ โอ้ยเฮ้ย จะร้องครับ ผม ผมไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนี้ นี่ไง ฟ็อกซี่หายพอดี ดีนะปิดทัน เฮ้ยเฮียไก่สัตว์ นี่ไง ฟ็อกซี่วิ่งมาละ แต่ดีนะป้องกันอยู่ แม่งมาซ้อนสองตัวเลย เฮียผมว่าพอครับพอ พอเลยจบเลย ไอเกมนี้ไม่ไหวครับถ้าอยากให้มี อี พี สองก็ ก็ขอสักห้าล้านห้าล้านวิวครับ ไอ้เหี้ยผมว่า พลังงานไม่พอว่ะ ผมว่าตายอ่ะ อืม เหี้ยเอ้ย นี่สเต็ป สเต็ป สเต็ปคนขี้ขลาดครับ อุ้ย เปิดแช่ไว้ทำไปอะไรล่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเวลานะ ถ้ามันไฟดับ โอ้ ชนะ สวยแม่งเลย อ่ะ อีกคืนแล้วกัน ซึ่งคืนสุดท้ายผม ผมคิดว่าผมน่าจะตายนะ Thanks for playing the demo. Get the full version for the com ห้า D Experience Part two Available mod of gameplay ควยเอ้ย มา คืนนี้ เอ้า ทำไมสองวะ อ๋อ ถ้าตัวเกมฟรีอ่ะ มันจะมีให้เล่นสองคืนครับ ก็คือผมผ่านละ จบละ เดี๋ยว part หน้าเอาภาคสองแล้วกัน มันมีทั้งหมด ทั้งหมดกี่ภาคเออ เยอะ เยอะเลยครับ เยอะเลย แต่ผมน่าจะเล่นหลักๆ คือสามภาคนะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็ ก็ไม่โดน jump scare ไม่อะไรเลย แต่ก็เกือบตายนะ แม่งไฟก็หมด อ่ะ ผมจะลองตายให้ดูกัน ไม่ตายเลยเหรอ โอเค จบคลิปครับ คือไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเก่งเกิน เก่งเกินเลย เลยไม่โดนครับ อืม ไปละ